พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 6 แห่ง ระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 มีนาคม 2565 ในการนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดการฝึกซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ครั้งที่ 35 ประจำปีการศึกษา 2563 ในวันที่ 17 ถึง 18 มีนาคม 2565 ณ หอประชุมมงคลอาภา 3 ศูนย์พณิชยการพระนคร และหอประชุมมทร.ธัญบุรี โดยมีดร.ณวรพล รัชสิริวัชรบุญ อธิการบดี พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต เข้าร่วมพิธีฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร วันที่ 22 มีนาคม 2565 ณ มทร.ธัญบุรี